สามหลักการสร้างความสุขง่ายๆ ที่หายไปในชีวิตเร่งรีบ ชีวิตที่เร่งรีบของเราทุกวันนี้ เราถูกสอนให้เชื่อว่า ความสุขคือสิ่งที่ต้องไล่ล่า ต้องซื้อให้ได้ ต้องปีนป่ายไปถึงตำแหน่งนั้นให้ได้ หรือต้องมีเงินในบัญชีเท่านี้ก่อนถึงจะมีความสุข เราวิ่งตามเป้าหมายใหญ่โตเหล่านั้นอย่างไม่หยุดหย่อน จนวันหนึ่งคุณก็เหนื่อยจนหมดแรง และพบว่าแม้จะมีสิ่งเหล่านั้นแล้ว ความสุขง่ายๆที่เคยมี กลับหายไปจากชีวิตประจำวันอย่างสิ้นเชิง คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าทำไมตอนเป็นเด็กแค่ได้กินไอศกรีม หรือแค่วาดรูปก็สุขได้ง่ายขนาดนั้น แต่ทำไมตอนนี้เราต้องแลกด้วยความเหนื่อยล้ามากมาย เพื่อให้ได้ความสุขที่เปราะบางมาเพียงเล็กน้อย วันนี้เราจะมาทวงคืน ความสุขง่ายๆ ที่หายไปนั้น เป็นหลักการง่ายๆ สาม ข้อ ที่ไม่ได้สอนให้คุณหยุดทำงาน แต่สอนให้คุณพอใจในสิ่งที่คุณมีในวันนี้ เพื่อเติมพลังให้คุณมีแรงไปไล่ล่าเป้าหมายที่ใหญ่กว่าในวันพรุ่งนี้ อย่างมีความสุข ปัญหาหลักที่ทำให้ความสุขหายไปคือ ความไม่รู้จักพอ สันโดษ แต่ไม่ใช่ความไม่รู้จักพอในแง่ของทรัพย์สินเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่คือความไม่รู้จักพอในแง่ของความปรารถนาที่ไม่สิ้นสุด เรามักจะถูกเปรียบเทียบกับชีวิตคนอื่นบนโซเชียลมีเดียอยู่เสมอ ทำให้เราลืมมองสิ่งดีๆ ที่เรามีอยู่รอบตัวในปัจจุบันไปหมดสิ้น ลองนึกถึงแก้วน้ำที่อยู่ตรงหน้าคุณครับ คนที่ไม่รู้จักพอจะมองแต่น้ำที่หายไป แต่คนที่รู้จักพอจะมองเห็นน้ำที่เหลืออยู่ และความโชคดีที่คุณยังมีน้ำให้ดื่มในวันนี้ สันโดษไม่ใช่การขี้เกียจหรือหยุดพัฒนานะครับ แต่คือการใช้สติหยุดความคิดที่ว่าฉันยังไม่ดีพอ หรือฉันยังขาดอะไรไป และใช้ปัญญามองเห็นคุณค่าในสิ่งที่มีอยู่ เพื่อให้จิตใจได้พักและเติมพลัง เมื่อใจเต็มแล้วเราจึงจะมีแรงที่จะทำสิ่งที่ดีกว่าต่อไป ค่ะ นี่คือ สาม วิธีปฏิบัติง่ายๆ ที่คุณสามารถทำได้ทันที เพื่อสร้างความสุขเล็กๆ น้อยๆ ขึ้นในชีวิตประจำวัน วิธีที่ หนึ่ง กด สาม สิ่งที่ฉันโชคดีในวันนี้ The Gratitude List ก่อนที่คุณจะเข้านอน หรือก่อนที่คุณจะเริ่มทำงาน ใช้เวลา หนึ่ง นาที วิธีทำนะคะ ให้คุณหาสามสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ที่คุณรู้สึกว่าฉันโชคดีจริงๆ ห้ามเป็นเรื่องใหญ่โตนะคะ ต้องเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น หนึ่ง สอง สาม โชคดีจังที่เช้านี้ได้จิบกาแฟร้อนๆที่รสชาติดี โชคดีจังที่วันนี้มีอากาศปลอดโปร่ง ไม่ต้องเปียกฝน โชคดีจังที่วันนี้มีคนยิ้มให้ หรือมีคนขอบคุณ การทำแบบนี้คือการฝึกสติ ให้สมองของคุณเปลี่ยนโฟกัสจากการหาสิ่งขาด ไปเป็นการหาสิ่งที่มี มันคือการปลูกเมตตาและความสุขเล็กๆ ในจิตใจของคุณให้เติบโต วิธีที่สอง การเป็นผู้ให้แบบเล็กๆ น้อยๆ การฝึกอัปปมัญญา ความสุขที่ยั่งยืนที่สุด ไม่ได้มาจากการรับ แต่มาจากการให้ การให้ที่นี้ไม่ต้องเป็นเงินทองเสมอไป แต่เป็นการให้ความรู้สึกดีๆ วิธีทำนะคะ ในแต่ละวันให้คุณมองหาโอกาสในการทำสิ่งดีๆ เล็กๆ น้อยๆ ให้กับคนรอบข้าง หรือสิ่งมีชีวิตอื่น โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนเช่น ชมเชยเพื่อนร่วมงานอย่างจริงใจในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ช่วยเหลือคนแปลกหน้าถือของหนัก โดยไม่ต้องให้เขาร้องขอ หรือให้อาหารสัตว์จรจัด หรือรดน้ำต้นไม้ด้วยความรู้สึกเมตตา เมื่อคุณทำแบบนี้ คุณจะรับรู้ถึงพลังของกรุณา หรือความสงสารอยากให้เขาพ้นทุกข์ในตัวเอง ความสุขของการให้มันบริสุทธิ์ เพราะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตอบแทนของอีกฝ่าย มันขึ้นอยู่กับความอิ่มเต็มของหัวใจคุณเอง วิธีที่สาม การพักอย่างตั้งใจ mindful rest ในชีวิตที่เร่งรีบ เรามักจะพักแบบไม่มีสติ คือการเล่นโซเชียลมีเดียไปเรื่อยๆ หรือดูทีวีไปเรื่อยๆ ซึ่งสุดท้ายแล้ว มันก็ไม่ได้ช่วยให้คุณรู้สึกพักผ่อนอย่างแท้จริง วิธีทำ กำหนดเวลา สิบห้าถึงสามสิบ นาทีต่อวันสำหรับการพักผ่อนที่มีคุณภาพ เช่น นั่งเงียบเฉียบ อยู่กับตัวเอง ปิดเสียงแจ้งเตือนทั้งหมด สังเกตลมหายใจเข้าออก ดื่มด่ำ จิบชาร้อนๆอย่างช้าๆ สังเกตกลิ่น สังเกตความร้อน เดินอย่างมีสติ เดินรอบๆบ้านอย่างช้าๆ สังเกตสัมผัสของพื้น สังเกตเสียงนกร้อง การพักผ่อนอย่างตั้งใจนี้คือการฝึกสติ ที่ทำให้คุณอยู่กับปัจจุบัน เมื่อคุณอยู่กับปัจจุบัน คุณก็จะค้นพบความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่ถูกซ่อนอยู่ระหว่างวินาทีต่างๆ ในชีวิตของคุณได้ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในเป้าหมายที่ไกลโพ้น แต่ซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ของทุกวัน ขอให้คุณใช้สติเพื่อมองเห็นความโชคดีในวันนี้ และใช้เมตตาในการสร้างความสุขง่ายๆ ให้กับตัวเองและคนรอบข้างนะคะ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตของคุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังอย่างแท้จริง ขอให้ทุกท่านมีสติ และพบกับความสงบภายในในทุกการใช้ชีวิตนะคะ